เฮ้ย เอฟ ซี กูด้วยหวานจุ๊บเนี่ย เฮ้ย เอฟ ซี กูด้วยหวานจุ๊บได้กันนะ คิดกูแพงไม่ใช่อะไรหวานเขาดิไม่ใช่หวานกูอะ แม่งหล่อจัด คาซิอุสมันคือคาซิอุสใช่ไหมเป๊ปเขาเรียกกัน คาซิอุสเหรอ คาริอุส คาริอุส
อืม ว่าหลับแล้วมั้งพี่วินนี่
มีทรงนะกูว่า
เปิดหลับตรงไหนนี่
<laughs>
กลัวแม่งหลับ ลุงเสนอมาได้ไหมมีคนเสนอให้ผม สิบเค ปิดเท่าไหร่ ใน ใจ สิบเค
โอ้ไป หมื่นสอง
ใช่หมื่นสองกูก็คิดอย่างนั้นแหละในขณะใจกูอะ แต่ตอนเนี้ยหาเงินจากไหนก่อน กูมีแค่เนี้ยเงินกูอะคือไม่มีอีกแล้วอะแม่งเท่าไหร่วะซีดานตอนนี้ มีคนตั้งด้วยพ่อมึงอะอย่างแพงอะโอ้โห ไม่มีเอ็มต้องหาอีกร้อยล้านอะหุยหมื่นห้าหมื่นห้าปิดให้วะ
อุ้ยขยับจากหมื่นหนึ่งมาห้าพันเลยนะพี่เยอะอยู่นะ
เออ เอ็มกูก็ไม่มีด้วยเดี๋ยวที่จะไปซื้อของเขาอะเอ็มไม่มีด้วยเดขายมาดินี่ หรือไม่ก็ซีดานตัวเก่า แต่ เอช พี ต้องลดฮาคิมมี่ ลดฮาคิมมี่ออก งานหยาบอยู่นะ
มีฮาเคมี่อีกปีหนึ่งไม่ใช่เหรอพี่
มี อืม หาเอ็มยังไงอ่ะ ไอ้เต้ยซื้อเอ็มหน่อย ใช่สิบสองถามนะสิบสองสิบสองแล้ว <laughs> ต่อก่อน แต่มันออกมาเรื่อยๆซีดานอ่ะ จริงๆ ราคาไม่เกินหมื่นอ่ะ ซีดานมันออกมาเรื่อยๆเว้ย ซีดานมันออกมาเรื่อยๆแต่ M อ่ะมันแพง คือตัวซีดานที่ผมมีอ่ะมันหมื่นกว่าบาทที่ผมซื้อมาแต่ M มันไม่ได้แพงอะดิแต่ตอนนี้ M มัน เกือบสองร้อยอ่ะเหมือนกาก้ามันควรราคาเท่ากาก้า เพราะกาก้าผมก็ปิดมา กาก้า หา M ยังไงอ่ะไอ้เหี้ย อืม เติมเองก็ไม่คุ้มอีก ไอ้เหี้ยต้องมาเสียตังค์เติมอีกหมื่นกว่าบาท ก็ต้องรอกิจพรุ่งนี้อ่ะ ยังไงก็ต้องรอกิจพรุ่งนี้อ่ะ ไอ้เหี้ยให้วะ มัดจำก่อนเลยมัดจำก่อนได้ไหม คนนี้เขาน่าจะไม่บิดหรอกมั้ง ผมมัดจำให้เขาพันหนึ่ง เชื่อถือได้อยู่ มัดจำไปสักพันหนึ่ง เอาแล้วว่ะ ได้ซีดานว่ะ ได้ซีดานมาแล้วว่ะแต่ประเด็นเลยคือ หา M ตัวรถ เอ พี มีอยู่แล้ว เปลี่ยนมันซะ บวกเก้า นะ ไม่แย่ ไม่แย่ แล้วก็ให้พีว่างหนึ่ง มันร้อยสามสิบ เอ็มหายังไงวะ โอ้ย ปลดล็อกมาดินี่ก่อนเลยเฮียกูขายมาดินี่ก่อนดีกว่าวะ กูว่ายังไงสุดท้ายมาดินี่แม่งก็ฟรีว่ะ เต้ยนอนยังวะเต้ย ได้มีเงินพันหนึ่งไหมน้อง
ไม่มีเลยครับพี่
อ้อมมีเงินพันหนึ่งปะ ปิด
อะไรครับพี่
มีเงินพันหนึ่งปะยืมก่อนเดี๋ยว
มีครับพี่
ยืมหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวส่งเลขให้
ได้ครับพี่
ไอ้เต้ยเอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง ไอ้เต้ยโอน
พี่เบมได้อ่านลูกศิษย์บ้างปะ
อะไรนะ
ลูกอิซึม
อ่าน
เอาดีมันไปถึงตอนห้าร้อยกว่าๆนะ
ใช่อ่านถึงล่าสุดเลย
<laughs> ใช่เหรอ
เออ
อืม
ไอไอพวกระดับจงกรนี่มันขนาดไหนวะ
ตอนนี้จงกร
คำว่าระดับจงกรอ่ะ
ตอนนี้จงกรติดคุกอยู่ไม่มีระดับจงกรโผล่มาเท่าไหร่
ใช่เหรอคืออะไรวะ
ใช่ มันมันมันเพิ่งจบไอของจงกรไปตอนนี้เป็นภาคราชา
คืออะไรวะภาคจงกรคือมันเป็นยังไง
ราชา หมายถึงว่าภาคมันเป็นก่อนหน้านี้มันเป็นภาคตามล่าจงกรมันไปสู้กับจงกรเยอะแต่ตอนนี้จงกรติดคุกเพราะว่าโดนจับไปแล้ว
จงกร
ก็เลยกลายเป็นภาคราชา
เราพระเอกมันยังเป็นคนเดิมอยู่ไอตอนที่คนที่มันเป็นตอนแรกอ้วนๆอ่ะ
เป็นคนเดิมแต่ไม่อ้วนแล้วผอมแล้ว
ยังไงดีวะกูโอนมัดจำไว้ก่อนเลยดีกว่าปะ ฮาแชทไอ้เหี้ยไว้ใจได้ปะวะ
เขารู้จักพี่ไม่ใช่เหรอทำไมต้องมัดจำอ่ะพี่
เขารู้จัก ไม่กูเผื่อเขาแบบเจอมีคนมาให้ราคาดีแล้วเขาขายไง
อืม
อะไรเนี่ย ล็อกโพสต์ไว้ของเขาคือเหี้ยอะไรวะ
อันนี้เหมือนล็อกโปรไฟล์ไป
เฉพาะเพื่อน
แบบไม่ไม่ให้ใครส่องต้องเป็นเพื่อน
แวด
อืม
เท่านั้นอ่ะ
แวดเพื่อนไปดิ ไว้ใจได้ปะวะเนี่ย
จะโดนเกลียน
B E S T S T A R R
โดนเกลียน โดนเกลียน
พี่ให้เต้ยดึงไว้ก่อน ดึงไว้ก่อนแล้วให้เต้ยมาขายกูคืนอ่ะนะ
เปลืองเอ็ม
เออได้ปะมันก็เสียค่าหัก M ไม่เท่าไหร่เองป้าเต้ยเต้ยอยู่ปะเต้ยพิมพ์กับพี่ในแชทดิพี่ไม่ต้องเติมไงเออรอผมมี M เพราะว่าเพราะว่าวันจันทร์ผมเติมอยู่แล้วไงผมรอกิจวันจันทร์ไงใช่เสียค่าหักอ่ะไม่ไม่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ให้พี่มัดจำแต่พี่จะขอมัดจำเขาเขาไม่ได้ให้พี่มัดจำไม่ได้ส่งแปลกๆพี่อาจจะขอมัดจำเขาเพื่อมีคนมาให้ราคามากอย่างเงี้ยเราจะได้เราจะได้สิทธิ์แล้วไงเพราะว่าเราปิดปิดเขาไปแล้วเข้าใจปะการมัดจำอ่ะเต้ยมี M ปะมึงอ่ะดึงมึงอ่ะดึงซีดานให้พี่ก่อนได้ไหมมึงอ่ะดึงซีดานให้พี่ก่อนเดี๋ยวพี่มี M อ่ะพี่มาดึงคืนแล้วก็เดี๋ยวมีหักค่า M อ่ะเดี๋ยวพี่หาดึงตัวมึงก็ได้หรือว่าเดี๋ยวจ่ายนอกให้ก็ได้หักค่า M ไปจ่ายนอกมีเจ็ดสิบห้ามันมีคนดักสูงเหรอ
เขาชื่ออะไรนะครับพี่คนเมื่อกี้
ใครดักสูงซีดานวะมันมีไม่กี่คนนะเว้ยที่ดักสูงซีดานไว้อ่ะใครดักซีดานไว้บินไม่อยู่ด้วยเด
อ้าวพี่เนิร์ดไปแล้ววะ
เดินจงกรมแล้วหกโมงครึ่งแล้ว
เออวะไปเดินนี่วะไปมาผมไปสั่งข้าว
เออ
เดี๋ยวมัดจำไว้ก่อนไม่เสียหายเต้ยพันหนึ่งกันไว้ก่อนเพราะว่าซีดานมันน่าจะราคาน่าจะราคาประมาณสักหมื่นหมื่นนี่แหละไม่มึงดักได้ไหมล่ะกูไม่มี M เต้ยพี่อะไม่มี M พี่อะไม่มี M นอกนอกจากพี่จะขายอ่าบัดดี้ดี้อ่ะเนี่ยนอกจากพี่จะขายดิไอตัวเนี้ยมึงอะมี M พอป่ะที่จะไปดักสูงให้พี่อ่ะ เออหายหน่อย เออวินนี้ไง ไอ้เหี้ยวินนี้นอกด้วยอะเดให้กูขายมินิอะนะ เออไอ้เหี้ยเนี่ยขายได้ เนี่ยมีคนตั้งสูงอยู่ไอ้นี่น่าจะไม่นอกแล้วป่ะหลุยส์ซิโก้เนี่ยนอกไหม คิมมิด คิมมิดนอกปะ น่าจะนอกแหละเนี่ยคิมมิดสองตัวเนี่ยก็ได้แล้วถ้าขายอ่ะ เนี่ย
มิดนอกแน่ๆเลย
สองตัวเนี่ยน่าจะได้แล้ววะ ซื้อเต้ยมาสองพันอ่ะ ฟิโก้ไม่นอกเหรอ ชัวร์นะ งั้นขาย ไปไปกระตีน เดี๋ยวเต้ยมารับเอ็ม แล้วก็สโคอ่ะกูให้ อ่ะตอนนี้ก็ได้เยอะละ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียวจริงๆหาแป๊บมีตัวอะไรน่าปล่อยหรือเปล่า บันไม่ปล่อยไอ้เฮียเนี่ยปล่อยได้แล้วเราชั่วโมงหนึ่ง เฮ้ยมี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 ครบแล้ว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  ไอสัตว์ตัวเลื้อน กูจะขายแม่งอยู่พอดีเลย ตัวเลื้อนกูเจอตัวเลื้อนละ อ้าวแล้วตัวเลื้อนกูไปไหนวะเนี่ย นี่ไงสัตว์ปิโร่พ่อมึงอะถูกจังวะ ไอ้เชี่ย stat มันเท่าไหร่เนี่ย ร้อยสามสิบ อืมกูขายต่ำให้ด้วย ครบ เอ็ม บาทจุ๊บ เต้ยดันราคาให้หน่อย โอ้โห เอ้ยเต้ยเข้ามารับเอ็มไว้ด้วยเข้ามารับเอ็มไว้ก่อนจะได้ดูดิว่าเหลือเท่าไหร่ แล้วก็เติมเพิ่มอีกสักหมื่นหนึ่งแก้เครียด ชิวๆ ครับ ได้ M ละ ไม่ผมมากะจะเติมหมด ผมมากะจะเติมอยู่แล้วหมื่นนึง เพราะว่า เผื่อได้ไง เผื่อวันนี้เขาไม่ยัดกันแล้วแบบว่าเอ้ยพอแล้วกูพอแล้วอะไรประมาณเนี้ย กูไม่เติมแล้วเว้ย อะไรประมาณเนี้ย นึกนึกภาพออกปะ เผื่อเขาแบบเอ้ยแค่นี้กูพอแล้วเว้ย ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ เซนนะพี่ ไม่หมายถึงเซนน่ะ เออว่ะไอ้เชี่ยคนนี้สี่สิบแปดแล้วว่ะ กูต้องเติมอีกเท่าไหร่วะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหมื่นหรอบอกพ่อมึงอะพอแล้วกัน <laughs> คนที่สี่แหละดีแล้วไอ้เหี้ย ยังไงที่สี่มันก็ ยากอยู่ กักกักไว้อะสี่ห้าสิบคัดสิบห้าก็ไม่มีอะไรอยากได้แล้วนอกจากโน่ไงเผื่อโน่มันหลุดมา surprise motherfucker ไง ก็จบ surprise motherfucker
โอ้อยู่กันหมดแหละบวกบวกบวกเนี่ย
อะไรมึงอะอะไรมึงอะ มึงอะไปไหนมา
หลับ
โอ้โห
เติมเลย
หลับที่ไหนวะหน้าคอมเหรอ
ใช่หลับบนโซฟา
ไอ้กูได้ซีดานแล้ว ซีดานยูทีอะ มึงว่าใครใครดันสูงอยู่วะ มึงรู้ปะวิน
ยาน่ะเหรอ
เออ ใครดันสูงอยู่อ่ะ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปหาสิก็ต้องดันราคาอีกต่อนึงอีก
ขาดสี่สิบ ขาดสี่สิบเหรอ เมียนอนแล้วเด็กเฮีย ขาดสี่สิบ ไอ้เต้ยเติมมาดิหมื่นหนึ่งอะ เต้ยเติมให้พี่หน่อยดิ เดี๋ยวพี่โอนให้เขียนขึ้นไปข้างบน เติมดิเติมมาดิ ฮะ ทำไมมาเซโลราคานี้อ่ะ ทำไมมาเซโลมันแพงอะวะ
ดันนนดันหรือเปล่าบักราคาบักกันเลย
ได้ส่งสลิปไอ้ไอ้ตอนเติมให้พี่ด้วยนะน้อง จะได้เอาไปให้เมียดู แล้วก็เขียนราคามาด้วยว่าตอนนี้พี่ติดเท่าไหร่ เดี๋ยวลืม มาหมื่นหนึ่ง เปี้ยง แป๊บ
นั่นแหละ
แป๊บ ดิปอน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 ยินดิปอน
ได้ครับพี่
เต้ยช่วยดันด้วยนะ ดันให้มันราคาขึ้นเบาๆก็ได้มั้งไอ้เหี้ยไม่ต้องดันสูงอะ ให้กูเหลือไปเปิดแพ็คสี่พันได้ปะ ไม่ให้กูด้วยเลยเหี้ย แม่งไม่ให้ด้วย โคตรขี้งกเลยเหี้ยกาลิน่า เอ้ยขี้งกชิบหาย
โอ้ย
เอ็มมา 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 เปิดทีเดียวไปเลย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อังกฤษเว้ย
กิจขวา โจโกเมส
สวย ขายได้ โอ้โหเฮีย ก็จะกาก ไป อังกฤษ เบล ขายได้ อะไร ใบนี้ ขอ ได้ไหม ขอบคุณครับ การีน่าใช้ได้ มันหมาน ใบนี้แหละ ที่เขาได้กันอ่ะโดอ่ะ ซียูปะ เออ สวย ลุ้นแล้วตอนเนี้ย
ออกแล้วนะ รองเท้าดำ
รองเท้า เฮ้ย ถุงเท้าแดง เฮ้ย ฟันไดว่ะ ฟันได ฟันไดแน่นอน มั่นใจเลย ฮะ เบอร์สิบเอ็ดเจอราร์ดเหรอ ไม่ใช่ แต่ลิเวอร์อะ
เฮิร์ต เต้
เอ้ยไม่อยู่กันหมดแล้วพี่
อ่ะ
มูฮัมเหม็ดซาลูอ่ะ
ซาร่าเหรอ
ขาย
แปดสิบห้าล้านเหรอ
กูต่ำให้เลย ขาย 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 ขมอยู่ ตอนเนี้ย ใครจะซื้อวะ หวยเขาเพิ่งจบราคาไปกันโคตรแพงเลย ใครจะซื้อกูอะ